ท่านพระครูสุทธิโสภณ นามเดิม เอก ทองหนัน ท่านพระครูนักคิดนักพัฒนา ผู้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาอำเภอนายง เดิมท่านเป็นคนนายงโดยกำเนิด แต่ได้อุปสมบท ณ พัทธสีมาวัดพระพุทธสิหิงค์ เมื่อ พ.ศ. 2479 ต่อมาท่านได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดรัตนาภิมุข หลังจากนั้นได้สร้างผลงานเป็นรูปธรรมในอำเภอนายง เป็นที่จดจำมาในปัจจุบัน คุณป้าอุไรเอียดช่วย ซึ่งเป็นบุคคลใกล้ชิด ได้เล่าให้เราฟังซึ่งประวัติของท่านพระครูว่า
คือเคยไปนั่งคุยคุยคุยกันว่าเพราะว่าฉันก็จบไปวัดถึงก็นั่งคุยกันแกก็นั่งพูดถึงโครงการโน้นโครงการนี้ตั้ม แต่ว่ามันบางทีมันไม่สำเร็จผลโครงการเด่นๆนั้นมีมากแต่ว่ามันโครงการแรกเริ่มของตานนั้นคือการตัดถนน แล้วก็อบรมเยาวชนตัดถนนแล้วถึงกับสร้างศูนย์เด็ก สร้างโตก็มีมูลนิธิสุทธิโสพล ที่ไอ้นั้นที่สำคัญมาก
นอกจากนี้ คุณประวิทย์ พันธ์ไพโรจน์ ก็เป็นอีกบุคคลหนึ่ง ซึ่งใกล้ชิดกับท่านพระครูสุทธิโสภณ ได้กล่าวว่า
ท่านพระครูสุทธิสุพลเนี่ยตลอด ชีวิตของท่านเนี่ย ท่านได้ทำงานเพื่อ องค์รวมของสังคมเป็นหลักตามหน่วยงานราชการที่เกิดขึ้นในอำเภอนายงก็เริ่มจากโรงเรียนสวัสดิ์รัตนาภิมุขโรงพยาบาลนายงก็เป็นความคิดของท่านสถานีตำรวจภูธรก็เป็นความคิดของท่านเดียวกันผลงานที่ท่านทำทุกวันนี้ ท่านทำมาจนถึงบัดนี้เป็นผลงานที่บ่งบอกถึงว่า ท่านได้ทำงานเพื่อชุมชนจริงๆท่านได้รับ สดุดีกิตติมศักดิ์จากวิทยาลัยครูภูเก็ตก็ ท่านก็ได้กรุณาว่าเป็นนักการพัฒนาเช่นเดียวกัน
ส่วนใหญ่ที่ก็มองเห็นนั้นก็จะเห็น ตามต่างวัตถุเพราะว่าต่างวัตถุนั้น ใครๆก็เห็น แต่ว่าในด้านจิตใจนั้น ที่การพัฒนาเด็กมากันคือตั้งจิตใจที่สำคัญที่สุดแต่ว่าต่อไปข้างหน้านั้นถ้าคนถ้าว่าจิตใจเลี้ยวซ้ำมันก็อยู่กันไม่ได้ ถึงกันว่าคนมีจิตใจดี มีมารยาทดีก้าวกันได้กับคนมีความสามัคคีกันก็ ต่อไปเราก็อยู่รอดประเทศไทยเราอยู่รอดชุมชนเราอยู่รอด
การดำรงไว้ซึ่งความดีที่ชี้ด้วยผลงาน การปฏิบัติตัวที่ดี การมีคุณภาพจิตใจที่ดี คิดดี ทำดี ตามหลักพระพุทธศาสนา หากคนในสังคมยึดหลักปฏิบัติเหล่านี้ได้ ก็จะทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น เช่นเดียวกับท่านพระครูสุทธิโสภณ ที่ยังอยู่ในความทรงจำของคนนายง สืบไป นักข่าวพลเมือง โรงเรียนสวัสดิ์รัตนาภิมุข รายงาน